Roithai Idea
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในรอยไทยไอเดียกับผมอัษฎาวุธเหลืองสุนทรนะครับภารกิจของเราในวันนี้นะครับเมนูเด็ดเสร็จทันเวลานะครับผมเลือกมารับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับเพราะง่ายสะดวกแล้วก็อร่อยนะครับนั่นก็คือหอยนางรมสดต้มยำโฟมมะนาว หอยนางรมสดต้มยำโฟมมะนาวนะครับเริ่มต้นกันที่เราจะทำโฟมมะนาวก่อนนะฮะด้วยการเทน้ำมะนาวลงไปนะครับแล้วก็เติม เลซิตินนะครับผมเพื่อให้ตัวโฟมมะนาวของเรานะฮะไม่ยุบตัวเร็วนะครับผมหลังจากนั้นจะใช้เครื่องตีเนี่ยนะครับผสมนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้น้ำมะนาวของเราขึ้นฟองเรียบร้อย นำหอยนางรมสดนะฮะที่เตรียมเอาไว้นะครับผมใช้รอยไทยต้มยำน้ำใสเนี่ยนะครับ เหยาะลงไปนะครับที่ตัวหอยนางรมนะครับตักโฟมนะฮะ เหยาะลงไป เพิ่มรสชาติด้วยพริกไทยเล็กน้อย พริกแดงนะครับ มะกรูด ส่วนข่าตะไคร้นะครับนำมาตกแต่งให้ได้บรรยากาศของความเป็น ต้มยำ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดเสร็จทันเวลาของเรานะครับ หอยนางรมสดต้มยำโฟมมะนาวนะครับอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่เสร็จทันเวลานะครับผมและอร่อยด้วยไอเดียดีๆแบบนี้มีมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมเป็นประจำในรอยไทยไอเดียนะครับติดตามกันได้ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
Ampolfood.